ตุ้ยนุ้ย สวัสดีค่ะก่อน ไงจ้าดูหน้าตา แป๊บๆก็ต้อง ย้าย หาที่ใหม่อีกแล้วอู้นุ้ยนู่นอะไรขาวๆ ผู้บ่าวที่ไหนนู่น นู่น โหนะผู้บ่าวเชือกนี้ เป็นเนื้อคู่หรือเปล่านุ้ย มาเจอกันอีกแล้วนะคะ รอบที่สองนะคะกับผู้บ่าว โอ้ยดูดูดู ขอจับหน่อยขอจับหน่อย นู่นผู้บ่าวแอบมองทางนี้ก็จะกินอย่างเดียวนะกลืนน้ำลายเลยนะคะคนอื่นก็ต้องขอสวัสดีค่ะนะสวัสดีทุกๆท่านนะคะเข้าสู่ช่องน้องพูนทรัพย์กันค่ะแม่ๆ นะคะ ก็วันนี้ ตอนแรกนะคะก็เลยมาแจ้งก่อนหลายๆท่านนะคะตอนนี้แม่ควานก็อาจจะต้องนะคะย้ายนะคะไปอยู่ที่ปางใหม่กันนะคะ ก็ที่นี่ดีหมดทุกอย่างนะแม่ๆนะคะส่วนช้างกระทิงลายนะคะดีนะคะแต่ว่า เราค่าใช้จ่ายไม่พอนะคะกับเงินเดือนจริงๆนะคะก็เลยต้องหาที่ที่แบบว่าเหมาะเจาะนะคะให้กับเรากันนะคะนะพอเหมาะพอเจาะนะคะ ดูคำนวณดูหลายๆอย่างแล้วนะคะไม่พอกับค่าใช้จ่ายจริงๆค่ะนะคะตอนแรกก็อย่างที่แม่ควานพูดนะคะว่า มาอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าแม่ควานเคยมาอยู่ที่นี่นะคะ แต่ก่อนนะคะให้โอกาสอะไรหลายๆอย่างนะคะกับแม่ควานมากๆเลยนะคะ บ้านหลังเก่านะคะหลังนี้นะคะที่เคยอยู่นะคะนี่นะคะ หลังเก่าตรงนี้นะคะที่เคยอยู่กันนะคะจนมีอะไรหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นรถนะคะไม่ว่าจะเป็นคะแนนนะคะก็เลยอยากมาอยู่ที่นี่กันต่อนะคะ นี่นะคะก็ให้มาดูบรรยากาศกันนะคะนะเป็นยังไงกันนะคะ ดู ดาวเอ้ยนะก็เลยอยากมาอยู่ที่นี่กันนะคะแต่พอดูแล้วนะคะ แขกก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะนะคะไม่ค่อยเยอะมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เงินเดือนอาจจะยังอยู่คงที่อยู่นะคะเราก็เลยต้องขยับขยายนะคะหาที่อยู่ใหม่กันนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆด้วยนะคะที่เอ็นดูนะคะเมตตาให้กับตุ้ยนุ้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทรายนะคะหนูเนิบ <laughs> ได้นอนนะคะแบบสบายๆเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะสำหรับกองทรายนะคะที่ให้ตุ้ยนุ้ยนะคะ ได้หลับได้นอนนะคะอย่างมีความสุขนะคะกับกองทรายนุ่มๆนะคะจากแม่แยมด้วยนะคะนี่ ตุ้ยนุ้ยคงจะคิดถึงกองทรายนะคะที่นี่มากๆนะคะแต่ถ้ามีเชือกไหนที่มาอยู่นะคะก็ขอให้นะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะที่เมตตากองทรายให้กับตุ้ยนุ้ยนะคะและอันนี้ส่งบุญนะคะยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ อะไรหลายๆอย่างก็เริ่มต้นใหม่เนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นตอหม้ออะไรนะคะ โดนแม่นั่นดู ดู แม่นี้แม่ <laughs> นู่นผู้บ่าวนู่น นู่นนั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 ่น นั่นนะคะก็ต้องขยับขยายนะคะไปอยู่ที่ใหม่กันนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ควานจะพาไปดูนะคะ สถานที่ใหม่ด้วยนะคะ ว่าอยู่แบบไหนกันนะคะ อยู่ที่นี่เราก็ยังไม่มีบ้านนะคะยังไม่มีบ้านยังไม่ได้สร้างบ้านนะคะ เพราะว่าไม่แน่นอนหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะ อะไรเลยนะคะ ดูจากค่าใช้จ่ายดูจากรายได้ที่ได้นะคะ คือไม่เพียงพอนะคะ กับรายจ่ายของเรานะคะ แม่ควานก็เลยจำเป็นที่ว่าจะต้องนะคะ แยกย้ายนะคะ หาที่อยู่ใหม่กันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาแม่ๆนะคะไปดูบรรยากาศนะคะ ที่ปางใหม่กันด้วยนะคะ นุ้ยนะคะนี่จะเป็นเนื้อคู่หรือเปล่านะคะนะดูนะคะ ผู้บ่าวยืนโยกรอเลยตัวนุ้ยสง่าสวย ไหนแม่ไหนนู่นนู่นเขาโยนหนูหรือเปล่า นู่น ก่อนไปเอาไหมนุ้ย เอาไหมเอ่ยดูทางนู้นหันมานะคะ ทางนี้ก็ไม่กล้าไปสบสายตานะคะ ผู้บ่าวกลัวเหมือนกันนะคะ สู้ๆกันต่อไปค่ะนะคะแม่ๆนะวันนี้แม่ๆควานก็เลยมาแจ้งข่าวนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไปวันนี้กันนะคะ แต่ดูแล้วก็คือเดี๋ยวจะลองไปเอาข้าวของไปไว้ก่อน ตอนแรกได้เลิกวันนี้นะแต่ว่าถ้าไปก่อนกลัวว่าจะไม่มีคะแนน <laughs> ในการแบบว่าไว้ใช้จ่ายนะคะก็เลยแบบว่าทำงานไปก่อนดีกว่านะคะ แต่ก็เลิกจะไปนะประมาณวันที่28นะคะ ไปแน่นอนนะวันที่28ค่ะนะคะ ตอนวันนี้ก็เริ่มขยับขยายนะคะเอาข้าวของบางส่วนนะคะไปเก็บไว้บ้างนะคะ โดยนุ้ยนะคะคงจะคิดถึงที่นอนนุ่มๆนะคะ ของนางแน่นอนเลยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ กับความเมตตาทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่างเลยนะแม่ๆนะคะ ความจะเป็นเท่านั้นนะคะ สู้และดิ้นรนให้ถึงที่สุดนะคะสำหรับแม่ควานนะตอนนี้คือนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องสู้ค่ะนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ อยู่กับที่นะคะล่องลอยอยู่นะคะ แต่ไปรอบนี้ก็คือต้องมีการต่อเติมทำบ้านนะคะ ถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดนะคะ หรือว่าคลาดเคลื่อนยังไงนะคะ ก็คงได้อยู่กันแบบประจำสักทีกันนะคะ นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับตุ้ยนุ้ย ให้กับครอบครัวเราด้วยค่ะแม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะผ่าน อุปสรรคอะไรมากมายนะคะ สิ่งที่ยืนหยัดได้เสมอก็คือกำลังใจนะคะ จากแม่ๆนะคะ ทุกๆท่านจริง ๆนะคะ ที่ช่วยเหลือแล้วก็เอ็นดูนะคะ เมตตานะเมตตาให้นะคะทุกๆครั้งกันเลยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันใหม่ไปไหนนะคะอยู่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ จนกว่าจะถึงจุดหมายนะคะ ปลายทางนะคะสำเร็จกันนะคะ ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ กลัวแต่ที่นู่นจะมีแต่ช้างตัวโตๆนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ก็ลุ้นอยู่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ที่ปางบ้างนะคะ ตอนนี้ก็นะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ กับที่นอนนุ่มๆนะคะ ซึ่งว่าตุ้ยนุ้ยก็คงจะคิดถึงที่นอนของเขาแน่นอนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ค่ะนะคะ ขอบคุณแม่แยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เอ็นดูนะคะ เมตตาผลไม้ให้ในทุกๆครั้งนะคะก็ยังเจอกันนะในทุกๆวันกันเหมือนเดิมค่ะนะคะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะ ทุกๆท่านก่อน เดี๋ยวแม่ขวัญจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ที่ปางใหม่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ แต่บอกได้เลยนะตุ้ยนุ้ยนะคะ ที่นู่นจะไม่มีร่มนะคะ จะไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคะ แม่แม่แม่ จับมือกันก่อน เร็วแม่แม่แม่จับมือก่อน ไหน นู่นผู้บ่าวยืนมองอยู่ แล้วก็เตรียมตัวที่จะปาระเบิดใส่เราแล้วนะคะ จับไว้ยื่น โอ้ค่ะ ตัวเล็กอยู่นะตุ้ยนุ้ย ผู้บ่าวก็ไม่ใหญ่มากนะนุ้ยเอาไหมนุ้ย นะคะเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันต่อนะคะ วันนี้ก็มาดูนะคะ สวน ปางใหม่นะคะปางใหม่ นะที่แม่ควานนะคะจะพาตุ้ยนุ้ยมาอยู่นะคะแม่ๆนะก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ค่ะนะคะข้างหนึ่งก็จะเห็นเป็นตึก อยู่ใกล้กับ ในตัวเมืองมากๆนะคะนี่เป็นไทยธวัชชาตินะคะ นี่จะเป็นส่วนของเขาหมด นี่ค่ะนะแม่ควานก็จะพากันนะมาอยู่บ้านหลังนี้กันนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันว่า มีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้แต่ก่อนเขาจะมีหลังคานะคะ ก็เหมาะเจาะอยู่นะมีที่จอดรถให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านให้นะคะ เป็นรูปร่างนะคะ ได้พักนะคะ ได้พักพิงนะคะ อยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ โอ้น่าจะมีน้องช้างอยู่นะคะ นี่ค่ะรูปร่างนะคะน้องช้างก็จะพากันทำนะคะร่มนะแบบนี้กันนะคะขวัญก็กะว่าจะทำให้ตัวนุ้ยนะคะ ตรงนี้กันนางก็จะได้อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะคะ นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ที่เราจะมาอยู่นะคะ ที่นี่กันนะคะ มีบ้านให้นะคะ แต่ว่าก็ต้องมีอะไรนะคะ ที่ต้องต่อเติมนะคะ เล็กน้อยกันด้วยนะคะ พอที่จะได้นะคะ อาศัยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตุ้ยนุ้ยจะมีเพื่อนนะคะ อยู่ละแวกใกล้ๆนะคะ คิดว่านางคงจะตัวเล็กน่าดูนะคะแม่ๆนะคะ ตัวเล็กอยู่นะตุ้ยนุ้ยนะคะ ก็จะมีการนะคะ มีร่มมีที่ผูกแบบนี้นะคะ ทุกๆเชือกนะคะเพราะแถวๆนี้ไม่ค่อยจะมีร่มนะสักเท่าไหร่ นี่ค่ะ คือสถานที่ใหม่นะคะ ที่แม่ควานนะคะจะพาตุ้ยนุ้ยมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตุ้ยนุ้ยกันต่อนะคะ